ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้ก็มาดูเป็นพระสมเด็จนะอ่านี่นะครับ รุ่นนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อทองกลึงนะวัดเจดีย์หอยนะครับอ่าเป็นพิมพ์นาคปรกนะแบบนี้ อ่าเนื้อก็โซนเหลืองๆเลยนะครับแบบนี้นะก็ ดูง่ายนะดูง่ายแบบนี้ นะ ความเก่าความแห้งของเนื้อพระนะครับนี่นะครับด้านข้าง อาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าด้านหลังเนี่ยจะบันทึกว่ายังเป็นสำนักสงฆ์นะอ่า เจดีย์หอยอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เป็นวัดอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหรียญรุ่นไหนหรือว่าอ่าพระองค์ไหนที่จารึกว่าเป็นสำนักสงฆ์อยู่เนี่ยแล้วเราไปค้นหาปัจจุบันว่าเป็นวัดแล้วเนี่ย อ่าเราสามารถสันนิษฐานหรือคาดการณ์เบื้องต้นว่าพระองค์นั้นเนี่ยน่าจะเป็นพระยุคต้นๆของท่านอ่าเพราะว่าวัดยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่เลยเนี่ยก็น่าจะอ่าอนุมานได้ว่าเก่าพอสมควรน่าจะเป็นพระที่อยู่ในยุคต้นเลยนะเพราะยังไม่ได้เป็นวัดนะครับเป็นสำนักสงฆ์ก่อนเป็นวัดนะโอเคครับอ่าเรามาพูดถึงเนื้อหาพระเราตีกล้องลงไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความออกออกเหลืองๆแล้วถ้าออกโซนเนี้ยแล้วพระเนื้อประมาณเนี้ย เราก็สามารถคาดการณ์ได้อีกว่าน่าจะเป็นพระยุคประมาณปีสองควานิดๆอ่า อ่าสองควาบวกลบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบบวกลบนะแบบนี้อาจจะประมาณหนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสองอะไรพวกนี้ประมาณนี้เป็นไปได้หมดนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราต้องเราเนื้อใช่เนี่ยตรงยุคเนี่ย โอกาสแท้เนี่ยก็จะสูงยิ่งขึ้นเลยแบบนี้ ใช่ไหมยังไม่ต้องดูพิมพ์ก็ได้นะครับดูเนื้อดูมวลสารก่อนอ่าดูอะไรอักขระจารึกแล้วก็ลองคาดการณ์ดูว่า เป็นสำนักสงฆ์อยู่เนี่ยน่าจะเป็นพระยุคประมาณปีไหนอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราไปเปิดเราวัดเจดีย์หอยเนี่ยแต่งตั้งหรือว่า เลื่อนเป็นวัดเนี่ยพศอะไรเนี่ยเราก็สามารถคาดการณ์ได้เลยสมมติเลื่อนเป็นวัดพศประมาณสามกว่าอ่าองค์นี้ก็ต้องอยู่ราวประมาณสองกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าหนึ่งกว่าก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือการคาดการณ์นะครับอาจจะไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามีความถูกต้องเนี่ยอ่าที่เกินห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันการคาดการณ์แบบนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราการคาดการณ์รวมกับเนื้อหามวลสารแล้วเนี่ยเมื่อมันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะครับโอกาสที่พระองค์นั้นจะแท้เนี่ยมีสูงมากๆนะแบบเนื้อเนื้อหามวลสารได้ออกเหลืองเนี่ย พระ ประมาณปีสองกว่าใช่ไหมก็รวมสี่สิบปีพระโซนนี้เป็นอย่างไรเนี่ยครับก็ให้คิดประมาณนี้ไว้นะแล้วก็จะทำให้เราวิเคราะห์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอย่างเงี้ย เห็นไหมตัวหนังสือขึ้นลึกคมชัดดีไหมนะครับแบบนี้ อ่า ก็ดูทั้งหมดเป็นองค์ประกอบกันทั้งหมดนะครับถ้าตัวหนังสือได้เนื้อหามวลสารได้ปีการจะสร้างตรงกับเนื้อหามวลสารนั้นเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเข้าล็อกกันไปหมดเนี่ยนะครับมันก็เป็นในทิศทางเดียวกันคือเป็นผาเทนะครับเห็นไหมมวลสารออกเหลืองนะครับตัวหนังสือลึกคมชัดเนี่ยเห็นไหม ก็จบนะครับเห็นไหมครับการเล่นหาพระเครื่องเนี่ย ยิ่งเหมือนผาปั๊มอย่างเงี้ยนะผาปั๊มนะครับ ยิ่งดูง่ายต้องดูให้มีความลึกคมชัด และแบบเนี้ยมวลสารเนี่ยก็ต้องมีความนะก้าวถึงยุคนะ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยมาที่ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ